对。Okay, ความกังวลเป็นพืกแทนแน่นาแพนดินงคำพืนนี้แดนพันมณีแห่งแม่ั่าของมีเสียงแค้นเสียงกองทางฮีตของประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเผ่าเซนท้าขวัญบุญกินเจียงบุญเกลและอื่นๆเหมือนดังทั้งก่อนที่ว่า ประเทศลาวก่อนกีลายปีผ่านมามี้หวยนนั่งผู้พาประเพนีก่าไว้อายเอื้นอนน้อยน้อยลายเท่าห่วมอุทรทุงซาดลาวหูแจง้งจำปาบานื้วนหงุถูกเผ่าสนเพียบพรมน้ำท้าสานพัฒนา เป็นสัญลักษณ์บอกไว้ภาษาเสื้อซาลาวจิตใจขาวแจ่งแจงเฮีดของที่สูงทรงหลงสู่เหนือและในต้ทั่วแค่นแดนลาวจังตาเลย พวกเฮาเกิดไม่ใหญ่หลุนบ่ควรลืมบุญคุณของพักบทฟ้อนบ้านแม่เฮายู่บ้นใดก็บ่คือบ้านแม่เฮากินข้าวเหนียวจำปลาแดกก็กเสพอาหารพื้นบ้านของลาวยู่บ้านแม่เฮาประเทศลาวเฮามีความสุขอบอุ่นดีแมนบ้าบรรดาทานบทฟ้อนเผ่าเราเอ่ยได้ทรงเสงิถึงความสามัคคีบ่ว่าจะเป็นชนชาติใดก็ตามชนเผ่าใดก็ตามพวกเฮาคนลาว เคยมีมุนเสื้อสามัคคีฮักแพงช่วยเหลือซึ่งกันและกันฉะนั้นพวกเฮายุพืืนแผ่นดินลาวอันเดียวกันก็ควรฮักษามูลเสื้อนี้ไว้ให้มันคงตลอดไปเจ้าการดำเนินรายการวาระมัิทของพวกเฮาทั้งสอง มาฮอดนี้ขอจบเพียงเท่านี้ แผ้าคอ,อเฮนเซน ทาำพันธุ์ชิดชีพำพากรรมการศูนย์การพักลีขาพักแขวงเจ้แขวงเจริ์และท่านคำเพชรเจริญสมภูกรรมการพักแขวงลีขาพักเมืองเจ้าเมืองเมืองเฟืองให้เกียรติเปิดป้ายพิธีประกาศจุดสุ่มพัฒนาภาสังเป็นตัวเมืองในสนบอนสุอเขียนเซอร์

ขอเ็นเินทานคำพันธ์สิทธิดำมพายุดสุมพัฒนาภาษาสังได้ประกาศเป็นตัวเมืองในโนบทแล้วขคเฮนเซนเจ้าแม่แล้วข้าพเจ้าขออนุญาตอ่านความหมายของการลั่นของเกียมหอมและบอบ้าที่หนึ่งปราสาสนบรรดาเผามีความหักไข่สามัคคีปอบดองบ้าที่สองประคองไว้มุนเสื้ออันดีงาม บ้าที่สามให้ได้ตามจุดประสงค์ห้งมีผ่าสุขและมีชีวิตการเป็นยูที่ดีบ้าที่สี่ให้จุดสุ่มพัฒนาผ่าสังจเจริญุ่งเฮืองเมือหน้าบ้าที่ห้าให้พร้อมการผลิตเป็นสินค้าหลากหลายและส่งไข่มีรายหับ,บอร์โต ให้ทุกการเคลื่อนไหวหน้าที่เวียกงานถูกต้องสอดคล้องได้มีผลสำเร็จบ้าทที่7ให้พร้อมกันลงก็สร้างหักฐานการเมืองพัฒนาสนบทหอบด้านลงหาภาษาชนย่างไกลสิทธิดแท้บาทที่แปดจงหักษาไว,ว้มุนเสื้อวิลกรรมอันประเสริฐเลิล้ำของประษาชนบรรดาเผ่า บ้านที่เก้าให้เจ้าทิ่นเจ้าฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองปกปักรักษาบ้านเมืองให้มีแต่โชคแต่ใส่หั่งมีพาสุขหุ่งเหืองเมื่อนาได้พอข่าเธอไส่อนสมสัยเจ้าเวลาต่อไปเฮียนเซินการนำท,ทุกทุกท่านฮวงปลอยกุปเป้าขึ้นสู่เวหาเพื่อเป็นสิริมงคลแต่นี้เมื่อน้า อีกหนึ่งขอเฮียนเซิรินท่านคำพันธ์สิทธิดำพมากรรมการศูนกลางพักเลขาพรรคแขวงเจ้าแขวงแขวงจันทร์และท่านคำเพชจันทสมภูกรรมการพรรคแขวงเลขาพรรคเมืองเจ้าเมืองเมืองแของให้เกียรติปล่อยปุกเป่าขึ้นสู้เลหาเพื่อประกาศจุดสูงพัฒนาภาษางเป็นตัวเมืองในชนบท Đưa cho lá lái <laughs> cho lá lái ồ Chào nó lần thay luồng rồi có mà đặt. ตอนนต้นไหบใช่ค่ะ